สวัสดีค่ะ วันนี้แม่มีสไลม์สิบบาทมาค่ะ แม่ซื้อมาจากร้านทุกอย่างสิบบาทนะคะ กระปุกละสิบบาทเอง แต่ว่าไม่รู้เป็นยังไงนะ เพราะว่ายังไม่ได้เคยเปิดเลยจะมาเปิดพร้อมน้องๆนะคะ มาตอนนี้แม่อ่ะมาดูกันก่อน แม่ซื้อมาห้าสี จริงๆเขามีสีมากกว่านี้นะ มีประมาณแปดสีนะคะ จะมีอันนี้แม่สีชมพูใช่ไหม เขามีสีแดงด้วย แม่ว่ามันใกล้ๆกันเลยไม่ได้เอามา แล้วก็มีสีเหมือนเทาเข้ม คือเป็นสีน้ำเงินแต่ออกเกือบเทาเลยอะค่ะ แล้วก็สีแม่จำไม่ได้อะ อาจจะมีเจ็ดนะ ประมาณนี้แหละ มาดูกันเลยว่าเนื้อจะเป็นยังไงนะ โห ตอนแรกนึกว่าจะเหลวนะคะ <laughs> ตอนแรกเข้าใจว่าจะเหลวนะ ตอนแม่ซื้ออะ คือดูเหมือนจะเหลว จริงๆมันไม่เหลวอะเนี่ย ก็สีใสกิ๊กสวยเชียวนะคะ ใสแจ๋ว สีม่วงนะ คือสไลม์พวกนี้นะคะ เราก็ไม่รู้ส่วนผสมใช่ไหม ถ้าน้องๆซื้อมาเล่นแล้ว ก็อย่าเล่นนานนะคะ เล่นแป๊บๆ แล้วก็ถ้ารู้สึกว่าแพ้คันเป็นผื่นแสบมืออะ เลิกเล่นเลยนะ แล้วก็ไปทุกครั้งที่เล่นก็ต้องล้างมือให้สะอาดนะคะ สีม่วง เดี๋ยวแกะแล้วแม่ใส่ถ้วยไว้ ต่อไปสีเหลือง มาดูหน้ากล่องกันหน่อยนะ ภาษาจีนเนาะ สีเหลืองนี่แม่เวลาหยิบออกมารู้สึกนึกถึงเยลลี่ถ้วยๆที่เราทำแช่ตู้เย็นกันเลยค่ะ จริงๆตอนที่ดูอ่ะแม่เข้าใจว่ามันจะแบบเหลวเป็นน้ำเลยเนี่ยค่ะ มันเอียงๆอยู่อย่างนี้แล้วมันเป็นอย่างเงี้ย แม่ก็นึกว่าเหลวแล้วเนี่ย จริงๆก็เนื้อแข็งอยู่นะ กับตัว ยี่สิบ บาทที่แม่รีวิวไปครั้งก่อนนะคะ ที่เป็นผลไม้นะ อันนี้ดูแข็งกว่านิดนึง ดูแน่นกว่านิดนึงนะเสร็จแล้วก็ใส่ถ้วยไว้ก่อนนะ ต่อไปก็เป็นสีฟ้านะคะ ฝานี่เหมือนกันหมดเลยนะ แม้ว่าเนื้อคงเหมือนเหมือนกันไง ต่างกันแค่สีแหละเนาะ เราไม่ได้มาจิ้มฟังเสียงอะไรนะ ฟังเสียงหน่อยต่อไปนะคะ สองสีนี้ อันนี้แม่ชอบที่สุดนะ อันนี้ลองลงมานะ เพราะว่าสวยดีเนาะ เป็นสีเขียวที่สวยเลยอะค่ะ เราก็จะเอาอันที่รองลงมาก่อนนะ สวยดีเนาะ เป็นเขียวสวยดีเนาะ แต่แม่ว่าสีเขียวมันใกล้เคียงสีฟ้าจังเลย อืม อืม ดูสิสวยเชียว เราก็จะเอาลงไปนะคะ ใกล้จะครบแล้ว สีของแม่นะ มา เรามาดูสีชมพูสุดที่รักกันเลย นี่น่ารักจังเลย มีน้องๆบอกแม่ให้ทำสไลม์แช่ตู้เย็นค่ะ คือยังไงอะ เล่าให้แม่ฟังหน่อยสิ เขาคือแช่ตู้เย็นกันแล้วเอามาเล่นเหรอคะ หรือว่า หรือว่าแช่ให้มันแข็งโป๊ก คือยังไงอะ บอกแม่หน่อยนะ อย่างสกุชชี่แช่ตู้เย็นอะ แช่แล้วมันจะสโลว์ใช่ไหม ที่มีคนบอกแม่มา แต่สไลม์นี่คือ มาคอมเมนต์บอกแม่หน่อยนะคะ นี่สวยจังเลยสีชมพูนะ โหสวยจังเลยดูสิ นี่สวยมากเลยนะคะ เป็นชั้นๆเลยนะ แม่วางสีชมพูลงไปอีก เรียบร้อยนะคะ สไลม์สิบบาทของแม่นะคะ ห้าสีทั้งหมดนะ แม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้นะคะ ที่เพจแล้วก็ Instagram แม่ปูเป้นะ ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe Channel นี้นะ วันนี้แม่ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะช่วยแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะช่วยแชร์ด้วยนะคะ